ขาแรงๆ
เออ
ถึงแล้ว ถึงแล้ว
มาหาตาแล้ว ถึงตาแล้ว
เดินมา เดินมา กระโดดมาหาพ่อ ไปไหนอะ หมดแรงเหรอ เหนื่อย
เอ้ยกำลังว่ายมาแล้
ว้ายฉลามมาฉลามมาฉลามมา
ว
ไม่ใช่ฉลามมะเนี่ย ฉลามแลบลิ้น ถึงแล้ว ถึงแล้วเร็ว
เออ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 เฮ้ยแม่หนีแม่หนีแม่หนี
แม่หนีเร็ว เงยหน้าไว้เงยหน้าไว้ เอาอะไรลูกเอาอะไรยืนยืน
อันนั้นเป็นเสื้อชูชีพไปเลยอะ
พ่อปล่อยแล้วนะพ่อปล่อยแล้วนะ เอ้ยสูงเลยสูงเลย โอ้ยกระโดดหนึ่งพ่อจะโยนแล้วนะ หนึ่งสอง
แต่ถ้าเป็นมื้อเย็นเนี่ยแป้งเนี่ยถ้าเป็นข้าวต้มมันจะย่อยง่ายหน่อยนะ ที่นี่มีข้าวต้ม
มี โอ้ย